พูดคุยกันวันนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็เท่าที่ พรรคประชาธิปัตย์ได้มีความเห็นมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาว่า ควรจะได้มีการเปิดสภาสมัยวิสามัญแล้วก็รัฐบาลควรจะได้เป็นเจ้าภาพ ในการที่จะเสนอขอเปิดด้วยตนเอง รวมทั้ง เสนอขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 165 เพื่อฟังความเห็นของสมาชิกรัฐสภานะครับ ก็ดูเหมือนจะได้รับการขานรับจากทุกฝ่ายเพราะว่าท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าก็เห็นด้วยกับการที่จะต้องเปิดวิสามัญ สำหรับวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านแล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง ก็ได้หารือกับประชุมร่วมกับท่านชวนเมื่อวานท่านประธานรัฐสภาก็ เห็นพ้องกันว่าควรเปิดวิสามัญแล้วก็ควรใช้มาตรา 165 รับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายเมื่อเป็นเช่นนี้ผมคิดว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีก็น่าจะ มีความเห็นไปในทางเดียวกัน สำหรับผมเนี่ยถ้ามีการเปิดวิสามัญได้จริงเนี่ยอย่างน้อยที่สุด การรับฟังความเห็นของสมาชิกเพื่อหาทางออกให้กับสถานการณ์ของประเทศ ก็ตามมาตรา 165 ก็ควรจะได้ดำเนินการ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้เห็นผลข้อสรุป ของการ รับฟังความเห็นด้วยการอภิปรายว่าควรจะได้มี คณะทำงานหรือจะเรียกว่ากรรมาธิการก็สุดแล้วแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฎระเบียบของสภาอีกครั้งหนึ่ง ที่จะต้องไปดูกันว่าควรจะได้เป็นเวทีต่อเนื่อง ในการที่จะ รับฟังความเห็นและก็แสวงหาทางออกร่วมกัน ในจุดที่คิดว่าจะเป็นทางออกของประเทศได้โดยประกอบด้วยทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านและก็สมาชิกวุฒิสภาและบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาทางออกร่วมกันว่าควรจะให้ฝ่ายใดดำเนินการในเรื่องใดเรื่องหนึ่งร่วมกันอันนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นข้อดีด้วยสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเพราะรัฐสภา ควรทำหน้าที่เป็นเวทีหาทางออกให้กับประเทศเพราะรัฐสภาในระบบประชาธิปไตยนั้นถือว่าเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศอยู่แล้วถ้าจะได้เป็นเจ้าภาพ นะครับก็จะเป็นที่ยอมรับอย่างน้อยในความเห็นผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ยอมรับได้แล้วก็เอาทั้งคนในคนนอกเข้ามาช่วยกันคิด
กรอบเวลาที่ชัดเจนว่าควรจะมีเวลาเท่าไหร่คะมันจะได้แบบว่าภาย
อันนั้นก็คงจะต้องเร่งดำเนินการนะครับว่า อันไหนต้องเร็วที่สุดอันไหนปานกลางหรืออันไหนต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนกระบวนการก็คงเป็นเรื่องที่คณะทำงานชุดนั้นหรือกรรมาธิการชุดนั้นจะเป็นผู้ไปดำเนินการแต่ทุกอย่างควรที่จะได้ข้อสรุปที่รวดเร็วนะครับเพราะการเปิดวิสามัญเนี่ยมันก็มี จุดประสงค์ที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการความเห็น พ้องในประเด็นที่จะนำไปสู่ทางออกประเทศโดยเร่งด่วนอยู่แล้วครับ
อย่างพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยเขาก็เสนอว่าเบื้องต้นเนี่ยควรที่จะยกเลิกพรกฉุกเฉินก่อน
พรกฉุกเฉินอันนั้นก็ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยกัน ว่า ฝ่ายความมั่นคงจะเป็นผู้พิจารณาโดย จะใช้เท่าที่จำเป็นและในเงื่อนเวลาที่จำเป็นโดยฝ่ายความมั่นคงก็จะต้องร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจนะครับแต่เราก็พูดกันชัดว่าท่านนายกเองก็ปรารภชัดว่าท่านจะใช้ในช่วงเงื่อนไขเวลาที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็คงต้องให้ฝ่ายความมั่นคงได้ประเมินว่า เงื่อนเวลาที่จำเป็นจริงๆเนี่ย สั้นที่สุดเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไรครับ
มีข้อเสนอของฝ่ายค้านมาเหมือนกันนะครับ ว่าอยากให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยทบทวนจุดยืนในการร่วมรัฐบาล แล้วก็เพื่อที่จะไขก๊อกแล้วก็มีการเลือกนายกใหม่ครับ
ผมตอบไปแล้วนะครับในตอนแถลงที่พรรคขออนุญาตไม่ตอบซ้ำเรื่องนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
การร่วมรัฐบาลของประชาธิปัตย์ยังเหมือนเดิมไหมครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เงื่อนไขการร่วมรัฐบาลก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับทั้งในเรื่องของนโยบายประกันรายได้เกษตรกรซึ่งรัฐบาลก็รับเป็นนโยบายของรัฐบาลและได้ดำเนินการมาปีหนึ่งแล้วสำหรับปีที่2นี่คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบไปแล้วเรื่อง มันสำปะหลังเรื่องประกันรายได้ปาล์มและก็ข้าวโพดก็รอแค่เรื่องข้าวกับยางพาราซึ่งผมได้ลงนามเสนอคณะรัฐมนตรีไปแล้วตอนนี้ก็ อยู่ที่ขั้นตอนกระบวนการพิจารณาที่กระทรวงการคลังซึ่งผมก็ รบกวนท่านรัฐมนตรีคลังท่านใหม่ช่วยเร่งรัดไปแล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขที่2ก็ยังคงอยู่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับอันนั้นก็ยังเป็นเงื่อนไขที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความเห็นผมเนี่ยผมคิดเพิ่มเติมว่า ถ้าสมมุติว่าในช่วงเปิดวิสามัญถ้าเป็นไปได้นะครับจะเอาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาพิจารณาด้วยได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญก็ควรจะดำเนินการให้เร็วที่สุดโดยเป็นวาระแรก เมื่อมีการเปิดประชุมรัฐสภา นะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ ครับ
อ้าว
อ้าว
ไม่
อ๋อเขาตั้งใจ
ไม่เดินไปนู่นเหรอ
ใช่นี่เขาตั้งใจให้มาโอ้
ตั้งใจมาให้เลย